ซื้อพลาสติกมาใส่
จานมอสจานมอส สอรุ่งเรืองทรัพย์ ทีโม่ครับ เอส เอช หนึ่งสามศูนย์ขีดห้าครับตัวนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับผม เอา จานมอสครับ ควบคุม control เอาคลิปนี้ครับก็อยู่กับทีมงานเสียลาน นะครับงานเหมาจัดหนักจัดเต็ม นี่มา คันแรกคันแรก โอ้ รุ่นไหนเนาะนี่ โอ้ โอ้ ตาหวาน เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับผม เอ๊ะสวัสดีไปยังหรือยังอะหลงหลงลืมลืมมาช่วงนี้ อายุเยอะแหละ <laughs> โอ้ไวจัดครับ ล้วงสุดบูมเลยงานนี้ มา ไอ้หนุ่มอินโดเฮ้ยอินโดไหม ผลิตอยู่อินโดเนาะ ไอ้หนุ่มญี่ปุ่นก็ได้เนาะตัวนี้นะครับ SUMITOMO อ่าผลิตที่ประเทศอินโดครับ อินโด อืมเต็มกล่องครับงานนี้ จานมอสจัดให้ เอาเสมอจงอางไปเลยครับจานมอส จะรอดหรือจะร่วงหนึ่งร้อยยี่สิบแรงมาหรือเปล่าตัวนี้ เอ็น ที อาร์ โอ้ไวมากครับ ตัวนี้ปุ้งกี ศูนย์จุดหก ครับ เครื่องยนต์ก็อีสุครับ สี่ เจ เจ หรือเปล่า สี่ เจ เจ หรือว่า สี่ เจ เค อ่ะจำไม่ได้ครับ เก้าสิบห้าแรงม้า อือ ไป แหม โอ้โหจัดหนักจริงครับ แหมสบายสบายครับ แจ๋วเลย ไปดูสระจานมอสหน่อยสิ งานขยายสระครับ นี่ โอ้โห หลวงสุดบูมเลยครับ เอารอชมคันต่อไปครับกำลังมา โอ้มาทีละสองเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอละหานทรายนะครับ ละหานทรายก็ เสียลานนี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเลยครับ นี่คันนี้ ไม่ได้เห็นนานเลยครับคันนี้ เป็นรถของ ตั้มดำซิ่ง แบบคันเก่า นี่ครับ ตั้มดำซิ่งที่เอ่อตามเอ่อหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่ออะไรผมจำไม่ได้นะ หลวงตาชื่นป่ะใช่ไหม เอ๊ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะคันนี้แหละ ตัวนี้เป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้าครับเขาว่าเป็น เอ่อร็อกเล็กร็อกเล็ก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ๊ะคันนี้ใช่รถของ เสียตั้มไหมรถเก่าเสียตั้มไหม พี่เป็นเจ้าของเหรอตอนนี้ โอ้ ไม่ได้เจอนานเลยกันเนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่นะ ตอนนั้นห้าแสนสามเครื่องร้อยเจ็ดห้าป่ะ เออ นี่ครับ สอรุ่งเรืองทรัพย์ เรียกร็อกเล็กครับหัวสปริง เนี่ยรถขนาดเนี้ยเข้าที่แคบง่ายมากครับ น่าเล่นครับร้อยเจ็ดห้าแรงเหลือเหลือ เข้าที่แคบสบายสบาย งานหมู่บ้านนี่กินหมูเลยครับ คันใหญ่ๆเข้าไม่ได้คันนี้สบายสบายครับ จงอางสูงมากครับเนี่ย โอ้โห พีโมเราสุดบูมเลยครับ เสียลานแต่ก่อนเล่นเอ่อ ฮิตาชิ เฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเสียลานนี่ซื้อรถใครไปเล่นรถอะไร ซื้อรถผมไปครับเสียลาน โคโมสุ พี ซี แปดสิบ รุ่นสาม ไปขอซื้อผมผมขายไปสี่แสน หลังจากนั้นเล่นไปเล่นมาก็ขาย เอ่อไปเล่นเอ่อ มาร์คทรี โอ้ มาร์คทรีนี่ ซ่อมหนักเลยครับคันนั้น <laughs> หลังจากเล่นมาร์คทรีเสร็จก็ น่าจะเล่น ฮิตาชิรุ่นสอง ขายฮิตาชิออกมาออกพี่โม่ครับ ไป โอ้ เสียงอะไรอะลูกแม่ <laughs> โอ้ จัดว่าแรงอยู่ เมกา มาดูพี่โม่ล้วงสุดบูมกันหน่อย อู้ อู้ลึกมากครับ อืม สุดบูมน่าจะสี่เมตรเลยแหละ อู้แค่สี่เมตรก็ลึกแล้วเนี่ย ปึ๊บ อู้อันตรายมาก โอ้ขุดสระสวยครับ จานมอส เออ slope ได้สวยมากครับ นี่ครับยืดสุดเลย น่าเล่นอยู่ครับพี่โม แต่ตอนนี้ก็ ถ้าใครจะเล่นก็รุ่นหกไปเลยครับ เอฟ หก ราคามือหนึ่งก็ประมาณสองล้านแปดมั้ง ดินแข็งนี่เอาอยู่ครับพี่โม ไป ไปคันแล้วครับเดี๋ยวปิดท้ายกับเมกาตอนเดียว วิ่งกันห้าคันนะครับ คนขับนี่ประสบการณ์น่าจะสูงพอสมควรครับ พุทธฝีมือ ทำไมสระมัน แหวงแหวงอะ <laughs> แหมคล่องตัวดีนะ ก็ใครที่จะเล่นรถขุดก็ดูเอาครับ น่าเล่นหรือเปล่า ทีโม หนึ่งสามศูนย์ ตอนเดียว ไอรอนแมน จัดหนักจัดหนัก โซนนี้นี่หางานเหมายากนะไม่ค่อยจะเหมาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นงานเที่ยวมากกว่า นานๆจะเจองานเหมาแบบนี้ครับ โอ้โห ไป ร้อยเจ็ดห้า เจ โอ เจ็ด ซี ครับ ท่อขาดหรือเปล่านะ เอาละครับคลิปนี้ผมต้อง bye bye แล้วครับเจอกันใหม่ครับผม คลิปอื่นคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผมบ๊ายบายครับ